พี่ปื้มจำไม่ได้เหรอวันนั้นร้องไห้กลับบ้านไม่ทันวันนี้จะมาถามบอสเอ็กซ์แล้วเหรอ
วันนี้บอสเอ็กใช้ combo อะไร
นี่ไงวิสาดล็อตหมาแดงวิสาดอาร์ตที่สุดสาย stamina ล้วนๆไม่มีใครเคยโค่นบอสเอ็กซ์ลงหรอก
อยากไม่เพิ่มเอาตัวข้าสาย stamina มา
ตัวอะไรจะสู้สาย stamina อย่างวิสาดล็อตสาย meta ได้ล่ะ
นี่ไงฉลามตาลาเลียวตาลาล่า
เฮ้ย นี่ deck ออกใหม่ล่าสุดเลยนี่นะ combo ใหม่ล่าสุดที่เขาว่าเตี้ยที่สุดจัดการสาย stamina ได้ดีที่สุดนี่นะเธอไปเอามาจากไหนเนี่ย
สั่งพิเศษมาจากเดอะมอลล์
ไม่ต้องพูดเยอะมาเจอกับบอสเอ็กซ์เลยโอ้โหสามตัวนี่ที่เขาบอกว่าเก่งมากๆแล้วโอ้โห
เตี้ยมากดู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 เตี้ยมาก
เตี้ยมาก เตี้ยมากอันนี้ไทรันโนลอ ร่างสองของไทรันโนบีทแล้วก็นี่ นี่เหมือนดานเบฟเลยนี่นา
ดานเบฟ
ดานเบฟสีออกใหม่เหรอ
ชะชะตาเล็บตาลาล่า
ที่ เฮ้ย นี่วิสาดล็อตสาย meta ไม่มีใครเคยชนะเลยนะเนี่ย เรามาดูกันว่าฉลามตาลาเล่ตาลาล่อจะเก่งอย่างที่เขาพูดกันไหม เฮ้โอ้วอนโกชุด เฮ้ย เฮ้ย ฉลามตาลาเล่ตาลาล่อเวอร์ชันนี้เก่งมากลง over finish ไปเลยโอ้ สองศูนย์ เก่งสมคำล่ำลือจริงๆเลยอ่ะ นี่เจอเจอสิบล้อหมาแดงเป็นหน่อย
ไทนันโดบาท
นี่ทุกวันก็ โอ้ย
โอ๊ย
จะแรงไปแล้ว จะเก่งไปแล้วกล่องนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโจมตีแรงมากน้ำหนักดีมาก
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกลับมาเฮือกสุดท้ายสองหนึ่ง นี่วิสาอา อ่าเฮ้ย three two one go เฮ้ยนาย นายปื้มทำไมลงหลุมมาอย่างนั้นล่ะ อ่า
ตีชูได้ไหม
ไม่ได
เมื่อกี้แบบอ้วกแบบ
้ ไม่ได้เท่าไหร่นะสองสาม สลับเบสได้เลย
ตาลาเลโอตาลาลาโอเคโกโกฟันโตเอเลฟ บ้านโต
อย่าบอกนะว่าจะสับเบดเอาตาลาเล่ตาลาล่ามาจัดการวิสาจล้อฉันอีกเนี่ย
ไม่
มา เอาตัวนี้มาอีกแล้วเฮ้ย วิสาจล้อที่ทวน โอ้ยเหมือนคุณจะชุดไม่ดีนะ โอ้ยโจมตีรุนแรงเอ้ยเอ้ยแต่เอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้
เอาใหม่ชุดไม่ดี
โอ้ชุดไม่ดีนะแต่เห็นการโจมตีไหมครับเจ้าตาลาเล่ตาล่าตีดีมาก ตี สอง
แพ้แล้ว
ได้ข่าวน้องโปรดมีคอมโบใหม่มาอีกแล้วนี่นามาเจอกันหน่อยไหมล่ะ โอ้โห คอมโบที่สุดเลยนี่นาน้องโปรด
นี่ทำไม
โอ้โห
นั่น
โหอันนี้อะไรนะดานบัสเตอร์สีพิเศษแล้วก็หนึ่งหกศูนย์บิตที โอ้ นี่ช้างม่วงที่เราไปซื้อที่งานนี่นะน้องโปรดเปิดกล่องครั้งแรกเลยเหรอเนี่ยโอ้โหลาเชตสีชมพูอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นบิดของโกเลม
ใช่แท้ ครับ
แต่ว่าบิดเขาหายไปไหนอะของเขาอะที่ว่าบิดอีอะ เฮ้ยอยู่นี่โอ้ เอามาคอมโบกับโคบอลดากูนโอ้ ได้ข่าวมาว่าตัวเนี้ยสำหรับจัดการวิสาจร้อนเลยเหรอเนี่ยโอ้น้องโปรดเอามาเพื่อการนี้เลยเหรอ นี่ดูวันโกจูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาแซะด้านล่างของเราเฮ้ย
ด้านล่าง
เฮ้ย ไม่มีการโจมตีกันเลยกระแทกกันนิดหน่อยเฮ้ยเฮ้ย มันจะเสียการทำตัวแล้วเอ้ยเอ้ย
และนางอีบอก
โอ้ ช้างจะสู้รถสิบล้อได้ยังไง
สิบล้าน
โอ้ดานบัสเตอร์บีพีไม่เคยเห็นคอมโบนี้มาก่อนเฮ้ยดูวันโกชุน โอ้ย แรงมากแรงจริงไอ้ไอ้เฮ้ย เฮ้ยบีพีเขามีพลังหมุนที่นานอยู่นะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นสายโจมตีใส่บีพีเฮ้ย แต่เหมือนเราจะชนะนะเย้ ไม่มีใครสู้บอสเอ็กได้หรอก
ตั้งตัวบน
เฮ้ยที่สุดสายเมตาของวิสาจร้อนแล้วเฮ้ย นี่ตัวจัดการวิสาจร้อนนี่นะมาดูกันว่าเก่งจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
เอ๊ะดูมันก็ดู เก่งจริงเหรอโคบอลดากูนอีเนี่ยอุ้ย เฮ้ย
เก่งปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ปีศาจลอสสู้เขา
เก็บไปเลย
นายไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะเนี่ย จะมาแพ้คอมโบนี้เหรอเฮ้ย โอ้โหหมุนซ้ายกับหมุนขวามาเจอกันนะ โอ้ยเฮ้ยหมุนได้นานจริงเพื่อน
อาจจะสู้
ๆเนาะ
ได้เหรอ
พวกว่าสู้ได้เลยเนี่ย
จะสู้เหรอ
เขาบอกว่าสามารถดูดพลังจาก
สู้เหรอ
ปีศาจลอสได้นะ นั่นจริง
เฮ้ย
จริงๆด้วย โอ้นี่คือคอมโบที่นักแข่งเขาใช้กันเลยนะสำหรับปราบปีศาจลอสเลยนะ เฮ้ย เหมือนเขาจะเอาคอมโบโคบอลดากูนมาอยู่อันดับหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยดูวันก็ชุด โอ้ย
ดูดพลังไปเลย
เฮ้ยสาย stamina ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะเนี่ยวันนี้จะมาแพ้โคบอลดากูนอีจริงแล้วเนี่ย เฮ้ย
อยู่พลัง
เก่งจริง
ดู
โอ้ดูสิหน้าเขาดูดพลังหมดเลย เฮ้ย
พลัง
ดูสิสาย stamina สู้เขาไม่ได้จริง โอ้โห
นักมวยชนะใช่ไหมใช่
เดี๋ยวจะมาจัดการคอมโบเด็กๆพวกนี้นี่เก่งจริงนะครับเพื่อนๆนี่คอมโบ meta เลยครับแล้วก็นี่ครับที่ออกใหม่ล่าสุดไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะเก่งมากๆเลยนะครับดูจากที่พี่ปื้มเล่นนะ
คุณเพิ่มมาดูดิ คอมโบเพิ่ม
โอ้สายโจมตีล้วนๆเลยอ่ะ โอ้ดานเบฟสีเหลืองดำทีทวน
อย่าดัน
โอ้โห
อย่าดัน
โอ้ over finish ไปแล้วครับ
นี่
รีอะไรกระแทกไม่ใช่เหรอกระแทกกันก่อน
กระแทกครับกระแทกครับ
กระแทกกันก่อนสองศูนย์อ่าโชเบโชเบหมาทอง three two one go โอ้โห
เอาไง
เมื่อกี้มีการปะทะกันไหม
ยังไม่มี
ชัวร์หรือเปล่า
ไม่ชัวร์เมื่อกี้พวกอึ้งเลย
ชูดออกก็เสียคะแนนอ้าวสองสาม คอมโบตัวที่สามโอ้โคบอลดากูนอีกับดานบัสเตอร์
คอมโคบอล
ทีทวนก็ โอ้เฮ้ยกลับมาได้
ติดก่อนติดลูกก่อน
กลับมาได้ เอากลับมาได้
สามเท่า สามเท่าสามเท่าแล้ว
โอ้โห สามเท่าเอาตัวทีเด็ดฉลามมาอีกแล้วตาละเร็วตาละล่า น้องโปรดสู้ๆทีทวน สามสามนะครับ
ชนนะชนนนชนนะ
ตอนนี้สามสามนะครับโอ้ย
ชนชน ชนทำไม
โอ้ย โอ้โห สี่ สาม เก่งจริงเนาะดูจากการโจมตีแล้วฉลามเก่งมากเลยนะเพื่อนๆ
อยากเล่นกับบอสอ่ะ
ขอตึงๆเลยหรือเปล่า
ขอตึงๆที่เอาเอาไปแข่งเลย
นี่คือที่สุดของนักแข่งชอบใช้กันนะครับมาเจอกับบอสเอ็กซ์เลย เลยฉลามที่ว่าแรงเจอกับดันบัสเตอร์ที่ พลังโจมตีแรงที่สุดเหมือนกัน
แรงที่สุด
three two one go shoot ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วรวดเร็วและรุนแรง เฮ้ย โอ้โหเขามาโจมตีเหมือนกันนะเนี่ย พี่ปื้มเดี๋ยวนี้ถนัดสายโจมตีแล้วเนี่ยสายโจมตีข้อดีนะครับถ้าโจมตีคนอื่นออกรูออกหลุมก็จะได้คะแนน สองถึงสาม คะแนนต่อหนึ่งครั้งแต่ถ้าสาย
พี่ปื้ม
stamina ชนะ spin finish ได้ครั้งละหนึ่งคะแนนนะครับเอ๊ะดูว่าก็ชุด เฮ้ย แรงมาก โอ้ย จะเสียหลักไปแล้วนะ เฮ้ยฮ่า ข้อดีของวิสาล็อตถ้าเราตีไม่ออกยังไงวิสาล็อตก็จะชนะนะครับวันนี้จะมีเด็กๆร้องไห้กลับบ้านแล้วเฮ้ยดูว่าก็ดู โอ้โหออกเลยอ่า อ่าบอสเอ็กก็คือบอสเอ็กนะครับเป็นแชมป์อีกแล้ว
ขอลองอีก
เด็กๆร้องไห้กลับบ้านไปเลย บอกแล้ว ถ้า combo ไม่เจ๋งๆอย่ามาสู้กับบอสเอ็ก
แม่
ร้องไห้กลับบ้านไปเลย แล้วก็สำหรับกล่อง combo UX สิบห้า นี้พี่ปื้มแนะนำไหมครับ
แนะนำ
อ้าวตัวนี้เก่ง ให้
หนึ่งร้อย
ให้สิบดาวเลยตัวนี้ก็ให้แปดดาวน้ำหนักดีตัวนี้เฉยๆครับเพื่อนๆแต่ข้อดีกล่องนี้สามารถนำไปแข่งได้เลยขาดแค่ตัวชุดอย่างเดียวเท่านั้นเองสามตัวนี้แข่งได้เลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบายสวัสดีครับ